เสียงอ่าน คัมภีร์อมตะ วัชรสูตร คัมภีร์สลายทุกข์ ประดุจดังเพชร ตัดทำลายมายา ภาคที่สอง คำอธิบาย วัชระ ปรัชญา ปรมิตาสูตร 4. ไม่ยึดติดในการบริจาคทาน พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนสุภูติ เมื่อพระโพธิสัตว์บริจาคทาน ก็ต้องไร้ยึดติดในทานใดๆที่บริจาค นั่นก็คือในการบริจาคทานต้องไม่ยึดมั่นผูกพันอยู่กับสิ่งใด คือไม่ยึดถือผูกพันในรูป ไม่ยึดถือผูกพันในเสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย และธรรมารมณ์ หรือการสัมผัสทางใจ ดูก่อนสุภูติ พระโพธิสัตว์พึงมีจิต หรือมีความคิดเช่นนี้ในการบริจาคทาน คือไม่ยึดมั่นอยู่กับความจำได้หมายรู้ และไม่ยึดติด หรือยึดมั่นว่ามีลักษณะใดๆในการบริจาคทาน ไฉนจึงเป็นเช่นนั้นเล่า ก็เพราะเหตุว่าเมื่อพระโพธิสัตว์บริจาคทาน หากจิตไม่ยึดมั่นผูกพันอยู่กับลักษณะใดๆ หรือไม่ผูกพันมั่นหมายกับสิ่งใดๆแล้ว ความปิติปราโมทย์ที่ได้รับย่อมไม่อาจประมาณได้เลย คือบังเกิดบุญกุศลยิ่งใหญ่ที่หาประมาณมิได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุภูติ เธอมีความเห็นอย่างไร อากาศเบื้องทิศตะวันออกอันว่างเปล่า เธอสามารถคิดคำนวณหรือคาดคะเนได้หรือไม่ ว่ามีปริมาณมากน้อยเพียงใด พระสุภูติกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค มิอาจคำนวณหรือคาดการได้พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสต่อว่า ดูก่อนสุภูติ ถ้าเช่นนั้น อากาศเบื้องทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตลอดจนอากาศเบื้องบนและเบื้องล่าง จักพึงคิดคำนวณหรือประมาณได้หรือไม่ พระสุภูติกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค มิอาจคำนวณหรือประมาณคาดคะเนได้พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนสุภูติ หากพระโพธิสัตว์ไม่คิดที่จะยึดมั่นผูกพันในการบริจาคทานแล้ว ความปิติปราโมทย์และบุญกุศล ซึ่งได้จากการบริจาคทานนั้น ย่อมไพศาลดุจห้วงอวกาศ ซึ่งไม่อาจคำนวณหรือประมาณได้ สุภูติพระโพธิสัตว์ พึงตั้งจิตตามคำสอนที่ตถาคตกล่าวนี้ คำอธิบายพระสูตรตอนที่ 4 คำอธิบายพระสูตรตอนนี้คือ เมื่อพิจารณาโดยทั่วไปก็จะพบว่าแนวคิดเรื่องพระโพธิสัตว์นั้นต้องมีการเสียสละและช่วยเหลือเกื้อกูลสัตว์โลกที่เรียกว่าต้องเสียสละหรือจาคะหรือบริจาคทานเพื่อสร้างบารมีอันเป็นวัตรปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ 6 ประการ เพื่อนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าบารมี 6 คือ ทาน ศีล ภาวนา ขันติ พละ และปัญญา ความปิติปราโมทย์อันเป็นอานิสงส์ในการบำเพ็ญทานนั้น เมื่อพูดถึงความสุขทางโลก หรือในโลกมนุษย์ ก็เป็นความสุขปิติใจ อันเป็นความสุขที่ไม่อาจประมาณได้ แต่สำหรับทางโลกุตระ ซึ่งเป็นความสุขที่ไร้ความสุข ความปิติที่ไร้ปิติ เพราะไม่มีผู้ใดได้รับความสุขอะไรที่ไหน เนื่องเพราะคนไม่มี หรือบนโลกนี้มนุษย์ไม่มี ความสุขความทุกข์ก็ไม่มี จึงเป็นความสุขและความปิติที่สมบูรณ์เพียบพร้อม ที่มิอาจจะประมาณการหรือเทียบเคียงได้ ว่ามีมากหรือมีน้อยเพียงใด ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ประดุจห้วงอวกาศ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง หรือทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ มิอาจคำนวณประมาณได้ เช่นเดียวกับความปิติจากการบำเพ็ญทาน ก็มิอาจวัดได้ว่ามีความสุข หรือปิติมากน้อยเพียงใด ดังนั้นจึงสรุปว่า พระโพธิสัตว์จึงไม่ควรคิด ยึดมั่นผูกพันอยู่กับสิ่งใด เฉพาะอย่างยิ่งในการบำเพ็ญทาน ว่าจะได้รับผลมหาศาลมากมายเพียงใด เปรียบดังความกว้างใหญ่ไพศาลของห้วงอวกาศที่มิอาจประมาณได้